เราทุกคนล้วนหวังที่จะมีชีวิตที่ดีและต้องการความสุข แต่ ด้วยสัจธรรมแล้วนะครับผม เราทุกคนล้วนต้องพบเจอทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีไปพร้อมๆกัน แต่ทำอย่างไรครับ เราถึงจะได้พบสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ครับผม ครับผมขออนุญาตกลับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมทั้งในสตูแล้วก็ทางไลฟ์สดนะครับกับผมนายสุระวงศ์คงมณีวันนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านจุโปนะครับ นำเสนอโครงงานชีวิตดีๆที่จุโปครับสำหรับโรงเรียนบ้านจุโปนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตสาม อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ซึ่งเราเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ โดยในปีนี้นะครับ เรามีจำนวนบุคลากร ทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียนเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน เราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่อยู่ห่างไกลจากสำนักงานเขตพื้นที่ และอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัด แต่ว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคและปัญหาในการขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับ โดยในครั้งนี้นะครับ ผมเองนะครับได้นำเอาหลักการนะครับ และก็กระบวนการของ สี่บวกหก โมเดลนะครับ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ปัญหาของผมนะครับที่ อยากจะพัฒนาให้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยขาดการนิเทศติดตามไม่สามารถเยี่ยมห้องเรียนได้ แล้วก็อาจจะมีบางครั้งที่เราเนี่ยไม่สามารถตรวจแผนการสอนของครูได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งกระบวนการในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของผมนั้นนะครับ ผมเองต้องบอกก่อนครับว่าเราผมเนี่ยย้ายมาในเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับเพิ่งเริ่มต้นเทอมสองแต่สามารถมาต่อติดนะครับมาสานต่องานในเทอมที่หนึ่งเนี่ยได้ เพราะว่าผมเองก็เป็นเครือข่ายของโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามอยู่แล้ว ที่ได้ช่วยดูแลแล้วก็ดูแลเรื่องนี้เนี่ยของเขตมาด้วย จึงทำให้สามารถต่อติดได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ เข้าใจบริบทตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นบ้านเกิดของผมเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะ เริ่มต้นยังไงผมก็สามารถดำเนินการได้นะครับ โดยที่เราเริ่มจากการสร้างการรับรู้แล้วก็การยอมรับที่ให้นักเรียนเนี่ยเห็นถึงคุณค่าและก็ความสำคัญ รวมถึงบุคลากรในโรงเรียนด้วย สกัดออกมานะครับจากหลักสี่หลักการก็คือ การเริ่มจากนักเรียนนะครับทำจากล่างขึ้นบนนะครับหลักการนะครับ นักเรียนเนี่ยเขาอยากทำสิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของห้องน้ำเรื่องของความสะอาด จึงมีคุณธรรมเป้าหมาย อยู่สามประการก็คือความสะอาดความรับผิดชอบ และก็ความพอเพียง ซึ่งเมื่อได้เป็นโครงงานสุขาสุโค่ยสะอาดสดชื่นแล้วเนี่ย เพียงแค่ทำหนึ่งโครงงานก็สามารถตอบโจทย์ของคุณธรรมเป้าหมายได้ครบทั้งสามตัวนะครับรวมถึงคุณครูเองก็มีโครงงานของคุณครูที่ครบตามคุณธรรมเป้าหมายอย่างเช่นสุขาดีชีวิตมีสุขคุณครูก็ร่วมทำด้วยจุโปออนไทม์ส่งงานไวใส่ใจเวลาและสุดท้ายคือครูสายพอไม่ง้อสหกรณ์รวมถึงของผู้บริหารที่มีผมเองและก็รองผู้อำนวยการนะครับทำโครงงานเดียวกันก็คือโครงงาน ชีวิตดีๆที่จุโปเราอยากให้ทุกคนในโรงเรียนบ้านจุโปนั้นมีชีวิตที่ดีนะครับซึ่งเราได้มี พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่ชัดเจนนะครับสำหรับผมเองนะครับผู้บริหารในเรื่องของความสะอาดคือจัดลำดับความสำคัญของความสะอาดเป็นอันดับแรกเปลี่ยนนโยบายนะครับของโรงเรียนที่เน้นในเรื่องของความสะอาดตลอดจนมีนวัตกรรมเป็นของตนเองในการ สร้างนะครับผลิตน้ำยาล้างห้องน้ำสมุนไพรดับกลิ่นเพราะว่าโรงเรียนผมเองนอกจากจะเป็นโรงเรียนของคุณธรรมแล้วเนี่ยเรายังอยู่ในพื้นที่นวัตกรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนำเอาคุณธรรมแล้วก็คำว่านวัตกรรมในบริบทของพื้นที่เนี่ยมาผนวกรวมกันเป็นเรื่องเดียวกันเด็กก็จะได้เป็นการบูรณาการไปด้วยนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบในเรื่องของการนิเทศการกำกับติดตามแล้วก็ปรับปรุงภารกิจงานของคุณครูเนี่ยให้
ขอต้อนรับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะทั้งในห้องประชุมซูมแล้วก็
ส่งผลแล้วก็มีประสิทธิภาพ ส่วนในเรื่องของความพอเพียงนะครับผมนำนโยบายของ
ผู้ที่กำลัง
paperless นะครับ
รับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง
ของสถานศึกษาเนี่ยครับมาใช้โดยเราเนี่ยจะลดการใช้กระดาษการเกษียณหนังสือผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็การใช้
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะครับแทนในการประเมินต่างๆเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีในเรื่องของแท็บเล็ตเนี่ยจาก Samsung มาด้วยนะครับ ครับก็อันนี้ก็คือเป็น คุณธรรม พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ประเด็นต่อไปนะผมขออนุญาตนำเสนอในประเด็นของชีวิตดีๆที่เราคาดหวังไว้เราคาดหวังให้คุณภาพนะครับเกิดขึ้นที่นี่โดยผู้บริหารสามารถเข้านิเทศครูได้ครบทุกคนคุณครูได้รับคำแนะนำในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนที่ดียิ่งขึ้นนะครับสามารถนำเทคนิคต่างๆเนี่ยมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็นักเรียนเนี่ยเกิดคุณภาพในการเรียนรู้นะครับโดยที่เรามีเป้าหมายนะครับให้เกิดผลดีสามด้านด้วยกันก็คือ เรียนดีเกิดกับผู้เรียนสอนดีเกิดกับครูนิเทศดีเกิดขึ้นกับผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทุกคนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่อยู่ในโรงเรียนนะครับก็จะได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกันโดยใช้ นวัตกรรมที่เรียกว่าจุโปโอเคโมเดลนะครับเข้ามาขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งเริ่มต้นนะครับ ผมเริ่มต้นเข้ามาณที่แห่งนี้โดยการสร้างบรรยากาศนะครับผมจะมาแต่เช้าเพื่อพบกับนักเรียนแล้วก็พูดหน้าเสาธงเป็นการที่เราสร้างนะครับบรรยากาศของคุณธรรมเนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับ เปลี่ยนหน้าเสาธงเนี่ยให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนานักเรียนได้ เราจะทำการตกลงร่วมกันนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยคุยกับนักเรียนก่อน คุยกับคณะ คุยในที่ประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา คุยกับคณะครู ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาประกาศชัดเจนถึงวิสัยทัศน์ที่จะต้องการเริ่มต้นในการพัฒนาคุณธรรม เพราะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของการศึกษาแห่งชาติที่จะต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดีนะครับ เมื่อเด็กมีคุณธรรม ความเก่ง ผลสัมฤทธิ์ศักยภาพ ทักษะต่างๆ ก็จะตามมานะครับ โดยจุโปโมเดลของผมนะครับ จะเริ่มต้นที่ just know it ก็คือการสร้างการรับรู้นะครับ ให้ทุกคนตระหนักแล้วก็รับรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นคือสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่เป็นการเพิ่มภาระ แต่จะต้องระเบิดออกมาจากข้างใน ให้รู้ว่าเหตุผลใดทำไมเราถึงต้องทำ และเมื่อทำแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ย คือเห็นผลแล้วก็ความสบายใจเนี่ยเกิดขึ้น เราจะไม่มีการใช้ พลังงานเชิงลบ แต่เราจะใช้พลังงานเชิงบวกในการแก้ปัญหากัน เราให้โอกาสกัน เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเราอดทนมุ่งมั่นรอคอยในวันที่จะเบ่งบานนะครับ U ก็คือ uniqueness เรา สร้างความเป็นอัตลักษณ์จากบริบทเนี่ยครับ นำมาใช้ก็คือเราเป็นโรงเรียนครูรักถิ่นรักคุณธรรมที่มีคุณครูรักถิ่นเนี่ยมาถึงสองคน ตรงนี้นะครับคือจุดแข็งของเรารวมถึงผมเองนะครับก็อยู่ในวงการของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งครูตำแหน่งรองผู้อำนวยการ หรือตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ ทุกที่ที่ผมไปผมก็คงยังคงยึดมั่น และก็ที่ผมทำมาตลอดเพราะผมเห็นแล้วว่าสามารถพัฒนาได้จริง สามารถเห็นผลได้จริง ถึงแม้ต้องใช้เวลาก็ตามแต่เมื่อเรามุ่งมั่นและอยากจะทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ใช้ processing of quality ในการขับเคลื่อน โดยใช้หลักของ สี่บวกหกโมเดลที่มีการพัฒนาแล้วก็นำไปใช้จริงกว่า สิบ ปี ที่เห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ ตลอดจน opportunity นะครับก็คือการให้โอกาสนักเรียน การให้โอกาสครูในการตัดสินใจตามความถนัด รวมถึง optimizing จะต้องทำงานแล้วก็ภารกิจเนี่ยที่มุ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนเป็นหลัก สุดท้ายครับ keeping ครับ ต้องดำเนินทุกโครงการอย่างเป็นระบบและยั่งยืน เพื่อให้เกิดเป็น sustainable ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนบุคลากรโรงเรียนและก็ชุมชนนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็มีนอกจากจะมีนวัตกรรมตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีนวัตกรรมที่จะมาเสริมนวัตกรรมอีกก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยเราเป็นความคาดหวังของผู้ปกครองของชุมชนเนาะอยากจะให้เด็กเนี่ยแต่งกายให้ถูกระเบียบ ต้องเข้าใจว่าเด็กมัธยมเนี่ยเขาจะมีความเป็นวัยรุ่นนะครับ เราบอกแล้วว่าเราจะไม่ใช้การบังคับ การใช้พลังเชิงลบ เพราะฉะนั้นเราจะใช้พลังเชิงบวก การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กในเรื่องของการตัดผมครับ ผมใช้การแข่งขันกีฬาฟุตซอลประเพณีจุโปแชมเปี้ยนส์ลีกครับมาแข่งขันครับ โดยที่ให้เด็กเนี่ยทุกคนสามารถแข่งขันได้หมด แต่ผู้ที่สามารถลงสนามเป็นตัวจริงได้คือผู้ที่ตัดผมเรียบร้อย ส่วนคนที่ยังไม่ตัดผม เราก็ให้โอกาสครับ แต่นั่งสำรองนะครับ เรามีการแข่งขันแล้วเด็กครับ จากที่ไม่ตัดเลย ผู้ปกครองก็ โยนมาให้โรงเรียน โรงเรียนก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จึงใช้กิจกรรมนี้เข้ามา เด็กตัดผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันฟุตซอลตอบสนองถึงความต้องการของเด็กด้วย ห่างไกลยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ร่างกายแข็งแรงระเบียบชัดเจนนะครับ ตลอดจนการใช้กระดาษหน้าเดียวนะครับ การ reuse นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เสริมขึ้นมา ส่วนของผู้หญิงก็จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลแลกกับการส่งงานนะครับ ก็เด็กที่นี่เนี่ยจะรักกีฬามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเอาจุดแข็งนี้มาใช้ ซึ่งปัจจัยความสำเร็จของเรานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเองจะดำเนินโครงการคนเดียวเนี่ยคงไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ผมจะต้องมีทีมทีมเวิร์กที่ดี นั่นคือครูทุกคน โดยที่ผมอบรมครูนะครับ ทุกคนในโรงเรียนนะครับ ต่อยอดจาก ที่ทำมาแล้วหนึ่งเทอมเนี่ยเรามาเคาะมารื้อกันใหม่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น เราจึงมีครูแกนนำที่เรียกว่าครูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การวางแผนที่ดี การให้คำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็ติดตามนิเทศครูที่ ทุกคนนะครับ ทุก สายชั้นโดยที่เราแยกนะครับ เป็นอาคารเรียนนะครับ มีผู้นำนะครับ แล้วก็การขอความร่วมมือจากชุมชนนะครับ ต้องบอกว่าเราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดีในการพัฒนาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรามี ทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ จากกสศ นะครับ จากครูรักถิ่นรักคุณธรรม จากมูลนิธินะครับ มาช่วยเหลือเราในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เกิดความต่อเนื่องในการ แล้วก็ความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้น ทั้งผู้บริหารครูนักเรียนแล้วก็ชุมชน เราทำอย่างเป็นระบบ ทำอย่างตั้งใจนะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จากภาพจะเห็นนะครับว่าพื้นที่ของผมนั้นนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ดินสไลด์บ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกิจกรรมจิตอาสา การขอความร่วมมือจากชุมชนเนี่ยเข้ามาปลูกหญ้าแฝก เข้ามาพัฒนาในเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางดินนะครับ การเคลียร์ดินเมื่อดินสไลด์เนี่ยก็จะสามารถทำได้อย่างประสบความสำเร็จ นี่คือคือชีวิตดีๆที่จุโปที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนบ้านจุโปต้องขอขอบคุณนะครับ ทางกสศนะครับ แล้วก็ทุกหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องในการที่ทำให้ชีวิตดีๆที่จุโปนะครับ ภายใต้คำนิยามที่ว่าชีวิตดีๆที่ที่จุโปคือสอนดีอ่ะเรียนดีนักเรียนนะครับ เรียนดี ครูสอนดี ผู้บริหารนิเทศดี รวมกันเกิดเป็นชีวิตดีๆที่จุโปครับผม ขอบพระคุณครับ